สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆปลูกเมลอนหลังโรงงานนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวต้นเมลอนนะครับ ก็เมลอน ไข่มังกรนะครับ อันนี้เขาโดนแดดเยอะกว่านะครับเขาก็เลยใบใหญ่นะครับ ฝั่งนี้ เขาโดนแดดน้อยกว่าเขาเลยโตช้าหน่อยครับ ปริมาณอาหารเท่ากันหมดนะครับ แต่ ฝั่งนี้ครับโดนแดดน้อยนะครับ ก็เริ่ม มีการเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ แต่ฝั่งนี้ก็นี่เขาโดนแดดเยอะนะครับเขาก็โตเร็วหน่อยนะครับ ดู ใบเขาจะใหญ่กว่าฝั่งนู้นหน่อยนะครับ เพราะแดดหน้าหนาวนี่เขาจะส่งมาทางนู้นนะครับ ก็ เช้านี้ก็จะมาเดินตรวจแปลงนะครับ เดี๋ยวแดดแรงๆมันก็จะเริ่มเด็ดแขนงให้เขาแล้วนะครับ แขนงเขายาวนะครับ นี่ครับ อาหารให้เท่ากันหมดนะครับ ครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆปลูกเมลอนหลังโรงงานนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไง ผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าการเจริญเติบโตของเขาเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ